เฮ้ยเชี่ย Baby Shark คุณ
เออ Baby Shark มันไม่ตีเรา
Baby
ไม่ตีก็ เป็นปลาพูดได้นะครับ เฮ้ย เหมือนในนั้นเลย วัวมีขนเขาเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้ละ แค่นี้ครับ trailer สั้นมาก เอ๊ะผมบีมอยู่ไหมเนี่ย ผมสร้างโลกรอเลยแล้วกันนะฮะไม่มีใคร
ผมมาแป๊บหนึ่ง
ตัวละครโคตรเท่เลยเหรอ seed เป็นสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสอง สี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปดสองสิบยี่สิบ สองสิบเอ็ดยี่สิบสองสองสิบสองยี่สิบสี่อ่าจริงเหรอครับผม โอ้ โอ้ my god อ่ะผมสร้างโลกเลยแล้วกัน โอ้โห เริ่มเลยนี่หว่า โอ้ สวยงามแล้วตะวันกำลังตัว โอ้ย ผมลืมเปลี่ยนตัวละคร โอ้โห ออกเลย นี่อ่ะ ลืมปะโท แต่งตัวรอกันนะครับ ยาเวลหนึ่งฮะ อ๋อ ต้อง new character เลยเหรอ ต้องยาเหมือนกันแหละ อ่ะ โอ้ย ทรงผมในตำนานอะไรวะเนี่ย อือหือ นี่มันอะไรกันเนี่ย หนวดแม่งตีกันเองครับ ผมงงมาก คือคุณสามารถไว้หนวดให้มันตีกันเองได้ด้วยเหรอวะ มีสีขาวไหมครับ มีนะ หนวดงอก ไม่ได้ว่ะ move on จากทรงนี้ไม่ได้จริงๆว่ะ คือเป็นทรงที่สุดยอดมากอะ Name cannot contain number special character or space เอ่อ ย้อยแล้วกันครับ ย้อย ย่าไม่ได้ย้อยแทน แล้วก็ย่าก็ลบทิ้ง yes อ่ะเข้าตรงนี้ต่อนะครับ โอเค ให้มี intro ให้นะครับ ดู intro กัน อือหือ หัวคือแบบเป็นรูอะ สวัสดีทุกคนนะ No No อื้อหือน้ำ ค่อนข้างเหมือนไวแลนด์ที่ผมเคยเล่นกับคนบีม No โอเค เนี่ยฮะ เราก็มาอยู่กลางน้ำมาอยู่ดีเดินบนน้ำได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับชวบอืม มันก็เป็นเวลานานแล้วนะอะไรกัน นี่ผมตายแล้วเหรอ อืม ยังไม่ตายหรอก ช่วยผมด้วย อืม ดูสิ กูแก่มากแล้วกูก็ไม่เหลือพลังอะไรอีกแล้ว ฉันช่วยนายได้นะ ถ้านายเอาพลังของฉันกลับมา ฉันทำยังไงล่ะ มันอาจจะเป็นการท้าทายที่ยากมาก พลังธรรมชาติมันคืออะไรล่ะ อ๋อ งั้นมึงเอากิ่งกูไปอันหนึ่ง กิ่งเดี๋ยวจะช่วยนายหาเอง ว่านายจะต้องไปที่ไหน ถ้าฉันได้พลังกลับคืนมาแล้ว ฉันจะทำให้นายกลับไปยังโลกเดิมของนาย ก็คือตายห่าแล้วนั่นเองนะครับวะ อ๋อจิตมันคือจิตวิญญาณแห่งต้นไม้นะครับเยี่ยมอ๋อมันก็จะช่วยเราไปเรื่อยๆนะครับปัญหาคุณบีมยังไม่มานะผมทำอะไรได้บ้างเนี่ยโอเคสำรวจเรือรอแล้วกันนะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะขี้โม้หรือเปล่าฝนตกแล้วนะฮะโอ้ทางนู้นนี่ว่ะ let's go man เราเหมือนขึ้นสถานะเปียกสามนาทีนะคือไม่รู้เราเปียกแล้วมันจะส่งผลอะไรเหมือนกันป่วยเงี้ยเหรอเดี๋ยวดูก่อนกด C มีอะไรบ้างอ๋อถ้าเราเปียกเราจะกันไฟได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่กันหนาวได้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามีอุณหภูมิด้วยนี่เฮ้ยเจอของแล้วอะไรไม่รู้ไม้อายากิ่งไม้ธรรมดานะครับอาชาหินไม้แล้วไงต่อไอ้เรา craft bonfire ได้ฮะนี่คืออะไรอ่ะ Shrine of Forest What What is this โอเคตำแหน่งใหม่ถูกขึ้นมาแล้วอ๋อมัน mark ใน map นี่ว่ะโอ้โหโอเคเราต้องไปตำแหน่งนี้นะฮะ mark ได้ไหมต้องอ่ะ mark ไปรูปเงินแล้วกันครับ
คุณก้องผมมาแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ Welcome back ครับคุณบีม
อ่า ผมจะเข้าหาคุณยังไงเอ่ย
จอยมาครับ
เข้าไปแล้ว
อันนี้คืออะไรเนี่ย wooden stick
เฮ้ยทำไมมันไม่ให้ผมเข้า
อ้าวทำไมอ่ะ
เฮ้ย
อืมได้นะ
ถ้าชวนได้วะถ้าชวนได้
ได้เนาะโอเคเดี๋ยวผมต้องไปรับคุณก่อนฮัลโหลดูอีกทางหนึ่ง
ไหน เฮ้ย
ทราบแมนเพื่อนมึงดูดิฝนตกจนหัวกูแบบผมกูร่วงหมดเลยดูดิ
โอ้ ไม่ใช่มึงอะหัวล้านอยู่แล้ว
<laughs> เนี่ยไอ้ตรงแสงสีแดงเห็นไหมจริงๆตอนแรกมันเป็นแสงสีเขียวไว้แล้วกูไปเปิดก็เลยแดงสีแดง
ผมเห็นเป็นสีเขียวอยู่เลย
อ้าวงั้นมึงไปเปิดมาคือถ้าคุณเปิดอะมันจะ
ไหน
mark ใน map เนี่ยผมมีผมได้ขวานแล้วดูนี
คุณไปได้ขวานได้ยังไง
่ เออคุณรู้ไหมว่าขวานเนี่ยมันมันจะเอามาทำอะไร
ทำอะไร
ฟาดหน้าโอ้โหตัดไม้ได้อ่าคือคุณเก็บหินกับไม้ก็จะ craft ขวานได้ครับแค่นั้นเลยฮะ
ไหน เก็บดิ
เห็นเปิด
Power of the Forest
อ๋อ คุณเป็นตัวเปียกใช่ไหมมี
สว่างจัดเลยอะ
status เปียกใช่ไหม
ครับ
เออคุณกด C ดูมันจะบอกว่าคุณกันไฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันหนาวลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
เออ
เฮีย
น่าสนใจอะ
น่าสนใจครับ
เออดูดีมาก
เฮ้ยผมจำได้ว่าคุณบอกว่าคุณแบบไม่ค่อยชอบแบบเกมนี้คุณไม่อินแล้วทำไมคุณมาชอบเกมนี้ได้ยังไงเนี่ยคุณ
โอ้ทำตามหน้าที่เลยครับไปไปกัน
โอเค
<laughs> พูดเล่นคือมันดูเฉยๆไงก็ลองดูถ้ามันถ้ามันแปลกใหม่มันก็น่าเล่นไงคุณบีม
อืม
เอ้ยปอลอนะคืออะไรวะมันพูดถึง Force of Nature ด้วยนะไอ้ต้นไม้ตอนแรกอะ
จริงเหรอ
เออเขาบอกว่าต้นไม้เนี่ยคือเราถ้าอยากกลับไปที่โลกอะเออคือ what the fuck คุณบีมอยู่ไหนผมแบกหินเลยเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวคุณผมเจอตัวอะไรไม่รู้
อะไร อ๋อตัวนี้ใช่ไหมมันจะฆ่าเราครับคุณบีมผมแบกหินมา
เออ <laughs>
แบกหินมาผมปาใส่โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยฟิสิกส์มีระวังผมมีขวานผมจัดการมันเอง
ไหน
อืมกันได้ไหมเฮ้ยอุ้ยเอ easy เฮ้ยคุณต้องคาบขวานมาช่วยโอ้ย
ผมผมกำลังครับมาหนึ่ง
โอ้โหโอ้โหมันปิด spin เฮ้ยมันมันมึนหัวอยู่อืมใช้โอกาสโอ้ได้นัดเดียวมาคุณบีม
เดี๋ยวแป๊บนึงอืม wooden stick ผมผมได้ wooden stick แล้วไม่ใช่เหรอ
แม่คุณเอา twig มาครับเป็นโอ้ยอืมอืมอืม one shot เออ
ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
ตายแล้วเพื่อน
ผมได้แล้ว
ตายแล้ว
อ่า
มันบอกว่าแบบคือต้นไม้มันมันไม่มีพลังแล้วมันมันให้เราไปหา Force of Nature มันจะพาเรากลับโลกได้
อืม
อืม
<laughs> อย่าบอก นะ
Sound so similar ผมชอบเนี่ยคุณรีมไอตัวที่มันตีต้นไม้อะไอตัวเมื่อกี้ที่มันแทงหอกมันแทงหอกใส่ต้นไม้แล้วมันก็เป็นรอยนะคุณดูดิ
<laughs> ผมจะเอาหินออกจากตัวกูได้ยังไงวะเนี่ย
ไอ hotbar หินอยู่เลขไหนอะเออ
อ๋อ ทุบทุบหินได้ไหมคุณอะ
ผมทุบไม่ได้อะมันหรือว่าคือมันต้องเอาไป craft อย่างอื่นหรือผม craft torch ได้เฮ้ยผมสร้างบ้านได้แล้วคุณบีมมาเลือกบ้านกัน
เอ้ย
เอางี้เอางี้เราไปที่ mark ก่อนไหมใน map มัน mark
อ๋อคุณผมยังไม่ได้มี
คุณบีมโอ้โหหมาปู
ผมยังไม่มีหิน <laughs> จาม <laughs> จาม
คุณยังอ่านี่นี่นี่เฮ้ยคุณตีได้
เฮ้ยผมตีผมตีได้
คุณมีเอาเอาหินข้างๆมึงไปดีกว่าหินเนี่ยเออเหนื่อยแทนเลยกู
<laughs>
เฮ้ยมีไก่หูไก่ยักษ์คุณบีมไก่จากโมอาน่าไก่จริงๆนะดูดิไก่จริงๆ
หมู ข้างๆหมู
ใช่แต่เนี่ยไก่ไอเนี่ยหมูตัวอย่างเบิ้มเลยพี่เบิ้มนี่เกมนี้โปเกมอนมาเนี่ย
ไอ้ผมได้ workbench ว่ะคุณ
เออเราคาบไปแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเชี่ย baby shark คุณ
เออ baby shark มันไม่ตีเรา
baby
ไม่ตีก็ ผมตีไก่กันนะคุณบีม
ไอเวน baby shark
โอ้ยไก่หนีไปแล้วไก่หนีไปไหน
โอ้ยมันโอ้ยโอ้ยผมเจ็บ
หนีไปคุณบีมผมตีไก่แล้ว
อืม baby shark
ผมช่วยคุณบีมมันมีมันมี
อืม
mommy shark มี daddy shark มาด้วยหนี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  โอเคไหนที่มัน
ไปแล้วเวนเลย
mark นี่นี่ตรงนี้อ๋อ campfire campfire
เก็บไฟ เก็บไฟ
who there who is there เอ้ยเป็นแม่พระเทียนเหมย
อ่ะเกมจีนอีกแล้วเหรอ่ะ
เออเกมจีนเนี่ยเหรอวะอยู่ดีเทียนเหมยเฉยสวัสดีพี่ชายโอ้ยสัตว์กำลังคุยอยู่
คุณคุณคุณ
กำลังคุยอยู่สวัสดีฮัมเดย์ผมเกิดใหม่นะผมมาเก็บปูเลยเนี่ย
เนี่ยผมคาบดาบได้แล้วว่ะ
เอาดิเอามาทำอะไรครับ
เอามาฟันหน้ามึงไงสัส
รุนแรงขนาดไหนผมไม่เคยรุนแรงกับคุณเลยแม่ง
<laughs>
แล้วผมเก็บของอ่าได้เหมือนเดิมทุกอย่าง ในนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปอย่าไปคุยระหว่างอยู่ในไฟนะสวัสดีพี่ชายเธอมาทำอะไรนี่ฉันคือ
เยี่ยม
cleric ตอนแรกเนี่ยฉันอยู่ที่วัดโอ้ยไอ้สัส
โทษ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 
ตอนแรกฉันอยู่ที่วัดที่ตีนเขาน่ะมีโครงกระดูกมากมายมาจัดการฉันแล้วฉันก็เลยต้องหนีมาตอนนี้เนี่ยฉันกลับไปที่หมู่บ้านไม่ได้ฉันหวังว่าโอ้โหไม้เยอะจังวะฉันก็เลยมาสวดมนต์อยู่ที่ป่าหลังเนี้ยโอ้ย ต้นไม้แห่งชีวิตเนี่ยกำลังจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วหวังว่าความสงบสุขจะกลับมาสู่เมืองโอเดรียของเราอีกครั้งอะไรคือต้นไม้แห่งชีวิตเหรอทำไมทุกคนถึงโอ๊ยทำไมทุกคนถึงพูดถึงต้นไม้แห่งชีวิตเขาเป็นผู้ปกป้องที่ปกปักรักษาโลกแห่งอโอ๊ยโลกแห่งออเดรียเป็นเวลาเวลานานตอนนี้เนี่ยออกจาก
เก็บไว้
<laughs> ตอนนี้หายไปจากออเดรียเรียบร้อยแล้วผมรู้สึกผมเห็นในฝันนะแต่ว่าผมไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงอ่ะเฮ้ยจริงเหรอเธอเห็นได้ยังไงอ่ะเขาบอกว่าคนที่สามารถช่วยฟื้นฟูออเดรียได้ก็คนที่เห็นต้นไม้นั่นเองถ้านายได้เอาเพชรมาห้าสีเหรอ what dude
<laughs>
ดู
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ทำให้ต้นไม้กลับมาอีกครั้งหนึ่งจะทำให้ Oddria กลับมาสมดุลอีกครั้ง
เฮ้ยเราได้เกมใหม่แล้วเพื่อนเกมที่จะเล่นข้ามวันข้ามคืน
ไอ้เชี่ย นี่มัน Force of Nature จริงๆนะเนี่ยสำหรับคนไม่รู้นะคือ
Force of Nature สาม
Force of Nature เป็นเกมที่ผมกับคุณบีมเล่นไลฟ์แล้วเคยไลฟ์ลง Facebook ด้วยนะเป็นเกมที่แบบโอ้โหเล่นกันแบบทั้งวันทั้งคืนเลยมันไม่มีอะไรเลยแต่แบบกูต้องเล่นเคลียร์ให้ได้แล้วคอนเซปต์เหมือนกันเลยฮะคือแบบมีสิ่งที่เรียกว่า Force of Nature ใช่ไหมพลังธรรมชาติแล้วก็แบบต้องไปรวบรวมเพชรนะฮะกี่สีเจ็ดสีป่ะวะไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละแล้วก็แบบนั่นน่ะมันทำให้เราสามารถแบบจบเกมได้นะครับผม
ใช่
ซึ่งแบบ
เออ
ช็อกเลยไงคือไอ้เหี้ยคอนเซปต์มึงคล้ายกันจนเหมือนขั้นชัดเจนนะฮะโอเคคุณบีมว่านะคือของคุณเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
อ๋ออะไรล่ะอะไรนะเตะตบตูดตูดหมูตูดหมูตูดหมู อืม
เว้ย
มา มาคุณบีมแทงไปนะ
ผมจะตายแล้วเนี่ย
stamina ผมลบหนึ่งเนี่ยคุณบีมกันไว้กันเรื่อยๆโอเคเรียบร้อย
เอ๊ะทำไมหมูให้น้ำมันวะ
น้ำมันหมูไง
วะ
ไม่ได้เหรอน้ำมันหมูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดิ
คุณบีมเข้าบ้านไงดีอ่ะประตูมันปิดอ่ะอ๋อเปิดได้แล้วเพื่อนมา
หืม <chuckles> โอ้โหเหี้ยเอ้ย <laughs>
บ้านไม่น่าสมเพชมากอะเจนบ้านมีแค่ประตูนะโคตรสมเพชเลยเรา
เราหลับก่อนไหมผมว่าเรา
ถิ่นฐานไหมเราต้องมีเตียงเราจะไปอยู่ใกล้ เอ็น พี ซี ไหมหรือยังไง
เอออยู่ตรงถิ่นเหมยนั่นแหละ
เป็นแม่พระเทียนเหมย กิ้งไงอะ
<laughs> กลิ้งกด control นะกลิ้งทีเดียวเหนื่อย
<laughs> แล้วมึงจะเล่นท่ายากทำไมวะ
ผมว่าเราเป็นโรคหอบหืดหรือ something อะไร
ครับเสื้อแล้วละ
โอ้ผมไม่พอว่ะคุณ
ได้งั้นงั้นคุณเอากางเกงไหมครับ เอากางเกงไป
<laughs>
ผมไปกางเกงคุณก่อนคุณใส่เสื้อคุณใส่กางเกง
ไอสัตว์ เท่มาก
ไอ้เหี้ย
อย่างแย่
โอ้โหต้นไม้ฟิสิกส์
โอ้ผม
โอ้กว่าจะล้มน่าจะประมาณสิบปีอะแล้วเราเอามาทำอะไรได้บ้างไอ้ไม้แท่งอะ
คุณทำเป็นแพลตฟอร์มได้
แค่นั้นเลยนะไม่แต่ผมไม่เห็น craft อะไรได้เลย craft kitchen ได้ไหมไม่ได้ต้องการหินกับ square
ผมมีสิบอัน
กล่อง ขอหินนะครับโอเค อันนี้คือเหมือนเป็นหุ้นเอ้ากดผิดโอ้ยสัตว์
โอ้โหแล้วผมอะไรเนี่ย
กดผิด
โอ้โหเอ้ยคุณคุณสร้างมาพังเล่นนะเนี่ย ไม่คุณมี firewood ไม่พอไงใช่ป่ะ
ไม่พอก็ craft ไม่ได้เลเวลมันน้อยไปอ่ะ
อ๋อ ต้องเอาของมาวางไงเหมือนกับไอ้นั่นน่ะวอลฮามา
เอาของอะไรมาวางอ่ะ
wood block wood block ต้องการล็อกหนึ่งอันคุณรับได้เนี่ย
เฮ้ย skeleton
เฮ้ยคุณดูท้องฟ้าดิอโรล่าไอซา
เออใช่อะโลเวล่า
ไม่ใช่โอ้อย่างสวยเลยเกมนี้
อันนี้ชมใช่ไหมครับ
ชมดิฮะเนี่ย wood block อ่ะ
ผมไม่เห็น craft ได้เลยแต่มันก็โคตร Warhammer เลยนะ
ใช่ wood plank ทำอะไรไม่ได้เลย
craft เตียงได้ละเอ้ยหรือเตียงสำคัญกว่าวะโอ้ leather มันต้องใช้ leather เอาหินไม่พออีกละ
เตียงสำคัญกว่าดิ เดี๋ยวต้องไปตีหมูป่าครับ
ใช่หินไม่พออีกแล้วผมไปเก็บหินกันโอ้ยเก็บไม่ได้คุณบีม
ได้เลย
skeleton เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยมีคนอ้าวนั่นคุณเอง
เออกู
<laughs> ว่าตัวนี้แหละมันน่าจะมีนะมี leather แน่เลย
อ๋อตัวที่มีหนังอะนะอืมอืม
เออ โอ้ย
อืม ผมแทงให้ มา
อ๋อ มันต้อง perfect parry ด้วยคุณ
parry ยังไงอะต้องกดพอดีอะ
คือถ้าเรากันเรื่อยๆมันจะเจ็บเว้ยเออมันต้องแบบ
ได้ลินิน เว้ยได้แขนนะคุณบีมอ่ะคุณบีมเอาแขนไปดิ
What?
เฮ้ยคุณบีมมันใช้ตีได้โอ้คุณพระ
ผมเหนื่อย โอ้ย
คุณถือดิ
Spooky Spooky Skeleton <laughs>
อะไรวะเนี่ยล้างล้างอ๋อมันวิ่งเฉยๆ
โอ้ ไหน
โอ้ยมันมีที่ให้ craft เยอะมากเลยวะเยอะเกินไปด้วยเดี๋ยวผม craft ผมวางอาหารไว้ข้างแคมป์ไฟแล้วกัน โอ้โหเอียงด้วยเราทำซุป
โอ้โหมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ซุปสาหร่ายได้เราทำ meatball meatball ต้องใช้น้ำมันกับเนื้อผมมีเนื้อคุณบีมีน้ำมันไหมอ่ะ
เอ้ยผมมีน้ำมันใช่ใช่เอาไป
เอามา จัดไปเพื่อนแล้วหลอดความหิวอยู่ไหนวะ
น่าจะเพิ่มเลือดอย่างเดียวนะผมว่า
โอเคงั้นคุณเอาไปแดกเลยเห็นแล้วสงสารมากคุณอยากกิน meatball ไหมเนื่องจากผมเป็นชาวสวีเดนโดยกำเนิด ผมจะ drop meatball to the ground get that shit my man
แตงเกีย
กินโชว์เลยครับมักแบ่งมักแบ่ง
เอาไหนอะ divide divide คืออะไรวะ
ฮะแบ่งได้ด้วยเหรอ
แบ่งแดกแล้วคุณ
ดีวายนั่นป่ะไอเดสปาซิโต้ป่ะ
<laughs> ดิว่าอ่ะผมแดกละ
อืมโอ้โหหน้าตอนกินแบบอิ่มเอิบมาก
แหมไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย
คือแบบคุณต้อง <laughs> แล้วไงอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อแล้วมันจะ regen ครับเลือดจะ regen เรื่อยๆเห็นไหมอาหารแต่ละชนิดมันก็จะมี
อ่า
cooldown แตกต่างกันครับเฮ้ยคุณเอานี้ไปดีกว่าแขนแขนเนี่ยแขนกระดูกมันเอาไปทำเป็น bone meal ได้ครับ
แต่ประเด็นคือเราต้องการอ่าไม้กับหินมากกว่านี้นะฮะเพราะว่าเราต้อง craft ต้อง craft เตียงด้วยต้องมี leather
คุณสามารถซ่อมดาบกับขวานได้ที่ kitchen ด้วยนะฮะเท่จริงๆไปเลย
เวะวะ คือซ่อมได้ทุกที่ปะใช่ไหม
<laughs>
For some reason นะฮะ
ผมว่าเราต้องทำ pickaxe ก่อนไหม
เออผมทำไปแล้วแหละหนังพอพอดี
อ้าวคุณ
งั้นคุณมีมา pickaxe ไปผมใช้จอบเรา
ไม่ไม่คุณขอขอหินก็พอ
ผมก็จะขุดดินกันอะเหมือนว่าถ้าจะปลูกพืชต้องขุดดินนะแต่ผมตีไก่กันฮะอาหารนั้นโอชะ อืมแต่ตีไก่ไม่ได้น้ำมันนะครับข้อเสีย
ผมจะ ผมจะย้ายนั้นไม่ได้หรอผมย้ายพวก hotbar ยังไงเนี่ย
เฮ้ย ย้ายไม่ได้เหมือนกันครับ
น่าจะต้องรออนาคตเนาะ
ผมแม่งตีไม่ได้สักทีเนี่ยไก่นะฮะเก็บหินก็ได้ไหม
เฮ้ยเราเจอเอ้ยผมเจอหมู
ไก่มันไม่เหนื่อยเลยตัวเนี้ยตัวนี้เออฝากเก็บเนื้อด้วยคุณบีมเนื้อไก่ผมกำลังคิดดูว่าผมไปขุดดินตรงไหนให้มันโล่งไม่เบี้ยวเกมนี้มันยัง sandbox อยู่ใช่ไหม
ประเด็นคือ ชิปหาใช่ครับคือ hitbox เนี่ยมันมีรูด้วยไม่ใช่ดิอ่า pickaxe เนี่ยตีแล้วมันเกิดรูนะคุณ
อ๋อเหรอ
เออแย่ว่ะ
เอ้าผมตีโอ้กลายเป็นว่าต้องเป็น pickaxe อะบีมต้องใช้ pickaxe จะได้ดินจอบขุดไม่ได้เว้ยแค่ทำให้มันเรียบเฉยๆเหมือน Valheim อะ
อ๋อโหเหมือนคือเขาคือเขาเอาระบบเดียวกันเลยอ่ะ
เนี่ยผมขุดไม่ได้เลยคือคุณต้องเอา pickaxe ขุดเออ Valheim ผสม Force of Nature
แต่ประเด็นคือมันก็จะเป็นหลุมแบบนี้ดิ
ใช่คุณต้องไปหาหลุมอะไม่ไม่ผมว่างี้ดีกว่าคุณบีมคุณไปขุดที่ที่มีหินไหมเหมือนผมเห็นส่วนที่มีหินอยู่นะ
คุณครับคุณอ่ามากบดินหน่อยได้ไหมผมขุดซะเป็นรูโบเลย
เออเกลี่ย ไม่แต่ ถ้าจะเกลี่ยต้องใช้ดินครับโอ้ยหมูหมูหมูระวังเนี่ยถ้าจะเกลี่ยต้องใช้ดิน
อือฮึ คือไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้มันต้องใช้ดิน
โอ้ยงั้นหมูอันโอชะมานี่ อย่าหนีนะเว้ย
โอ้โอ้โอ้หินเด้งหินเด้ง
โอ้ย
โอ้ เวลาหมดแล้วคุณบีม
งั้นต้องไปแล้วล่ะ แต่ว่าเกมนี้มันมี potential นะ
ไว้มาเล่นต่อ ไว้มาเล่นต่อ
เออ
เหมือนจะดูดี เหมือนจะดูดี คือมีเป้าหมายชัดเจน
ผมว่าถ้าพูดกันตรงๆนะ ถ้าเกมราคาแบบ แบบ ร้อย สองร้อย งี้ ผม ผมซื้ออยู่นะ แบบเนี้ย
อืม ใช่ไหม
อืม แต่ว่าเขาต้องแก้อะไรเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพื้นที่ map อย่างเงี้ย อะ สมมุติชื่อ map ว่าตรงนี้คือ Lost Clinic อะไรเงี้ย มัน มันเป็นแบบภาษาโง่ๆเลยอะ
ใช่ไหม คือ
แต่ฟอนต์แบบโง่มากอะ
พวกมึงชิลจัดเลยอ่ะ อืม
เออ น่าจะต้องแก้เรื่องฟอนต์ แก้อะไรนิดหน่อย Performance ด้วยนะ เกมนี้นะ อย่างที่ผมบอกก็คือผมไม่รู้นะว่า
คนบีมกระตุกใช่ปะล่ะ ใช่ปะ
ใช่ กระตุก กระตุกอยู่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงจะขึ้นได้อะเนี่ย มึงขุดไม่เผื่อขึ้นเลยอ่ะ
<laughs>
โอเค
มันมีเนี่ย มันปีน ปีนได้ ปีนได้ดู
ไม่โอ้ยเด้งไปไหนนะ โอ้ย บักกี้จัดจัด
ผมจะลองขุดดินให้มันลึกๆดิว่ามันจะเป็นยังไง ขุดแล้วแบบด้านล่างเป็นน้ำว่ะคุณ
หรอ
<chuckles> เออดิ
ไหนลองไปดู เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คุณบีมผมปีนได้
ใช่ มันปีนได้คุณ
สไปเดอร์แมน มันน่าจะเหมือน Valheim นะ ที่แบบน้ำไม่เป็นแผ่นน่ะ งั้นออกแค่นี้แล้วกันฮะ เฮ้ย โอ้โห ต้นไม้โตแล้ว โทษโทษ ติดไฟด้วยกู โอ้ไวมาก
ปลอนะครับ ก็คือผมยังเปียกอยู่นะ ทั้งที่ผมโดนไฟคลอกแล้วนะครับ เมื่อกี้ <laughs>
ยังคงเปียกนะฮะ ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้นะครับ
ครับ
อ๋อ
The World Close Time Remaining เก้า นาที คุณพระ <chuckles>
มันเตือนด้วยอะโคตรชอบเลยแบบ อีกสิบนาทีได้ไหมมีกดได้ด้วยนะ โอเค Tree of Life Oddria ครับผม เรตติ้งให้เท่าไหร่ฮะ
Yeah ผมว่าผมให้ ผมให้ ยู เลย
อืม ผมก็ให้ยูเหมือนกัน
ผมว่าเกมดีครับ เกมดี คง คงไม่พูดอะไรมาก เพราะว่าคือด้วย ด้วยทุกอย่างเขาปูมาดีอยู่แล้ว แต่ว่า อ่า ยัง ยังต้องการการ polish อะไรอีกหน่อย คือถึงแม้ว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมที่เหมือนๆกับ
อืม
Survival ทั่วไปเว้ย แต่อาจจะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมแนวเนี้ยออกมาเยอะเท่าที่ควรนัก
อืม อืม ใช่ เมื่อก่อนมีเยอะนะ
ไม่เหมือนแต่ก่อน ใช่
อืม ใช่เดี๋ยวนี้มีน้อย
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ เกมนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ
อืม เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็
โอ้ จบไปละ ห้า เกม
ใช่ จะต่อไหมครับคุณบีม
สุดยอด